ฝนตก ฝนตกรินเหยาะๆ งานประจำออกกำลังกาย <laughs> กวาดใบไม้ กวาดอันดอกไม้ ท้อง กวาดท้องยามมื้อเช้ายามมื้อแลง สวนแตง สวนแตงกวาค่ะ ดูแลสวนแตงกวาชื่นชมยามมื้อเช้า ทยอยออกหน่วยแล้ว ทยอยออกหน่วยแล้วเด้อค่ะเด้อ เพียนเพียน เนี่ย ทยอยออกหน่วย หน่วยมันเนาะ ให้มันหน่วยตึงหน่วยงามค่ะ กำลังเป็นหน่วย ทยอย ทยอยออกมา นะคะเนาะ ตอนเช้าก็ออกมาผ่อนคลายจั่งซี้แหละค่ะ คนกรุงเทพฯก็บ่มีปอดอิหยังหายใจ ก็เอาต้นไม้ปลูกเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เนาะ เพราะว่ามันเป็นออกซิเจน เฮาหายใจสะดวก อยู่ในตึก อยู่ในกรุงเทพฯมีแต่ตึก เฮาก็ปลูกไว้ล่ะค่ะนี่ พุ้นออกท่วงห่วงทางพุ้นก็ออกเนาะ อากาศดีค่ะ อยากมาถ่ายวิวค่ะ คนบ้านนอกบ้านนอกอยู่ในกรุงเนาะค่ะเนาะ บ่มีไฮ่มีนาหยัง ยามมื้อเช้ามาก็ออกกำลังกาย จับนั่นก้มนี่ ก้มๆ เงยๆ ออกกำลังกายเนาะ บ่ได้ขดมือขดแขนอยู่ในห้องเด้ ในเฮือนเด้ ยายลาวเฮ็ดเวียกลาวแล้วล่ะ <laughs> เฮ็ดสเต็ปย่อมาจากกาฬสินธุ์เลยล่ะ มีโอ่งมีซุอย่าง ย่อเอา ต้นไม้งามๆ ดอกไม้งามๆ บ่ได้ซื้อมาเสียเงินซื้อเด้ อันแนวกินบ่ได้นั่นเนาะ เฮามันสเต็ปโลโซ รสนิยมเฮาบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งกรุงเทพฯประมาณนี้ล่ะ รสนิยมต่ำ แบรนด์เบิร์นภาษาอังกฤษน่ะอ่านบ่ออก เอามาใส่มาโลดอันละ 3 ล้าน 4 ล้าน พิลาตีซื่อๆ อยู่ <laughs> แม่ศรีเรือนค่ะ น้ำพริกปลาทู เดี๋ยวแกะปลาทูแป๊บหนึ่งนะ ไปมาม่าบักครกหน่อยเด้อ ครกเล็กไปหรือเปล่า พริกปลาทูค่ะ มันดีกว่านี้ เอาโคกเช็ดน้ำหุ่นเด้อบ้านพี่น้อง บ่ต้องยายเบิ่งเรามาเล่นตลกนำข่อยนี่ ตำบ่ <laughs> ย้อนพร้อม เอา คัน
มี
ฮะ
กั้งด้วย
กั้ง กั้งมันก็ใหญ่ เห็นกั้งเขาออกตัว ตาบ่เห็นน่ะ
นี่
ใส่ละ อือฮึ เอาละ ให้พ่อใหญ่มาตำแจ่วให้ ยอดผักเกษตรอ่อนๆ ลูกโดด ลูกโดดนี่เด้อ อิหยังก่อยาย ปลาจ่อม ปลาจ่อม จ่อมเด้อค่ะ ใส่ละซ้อนเฮายาย ปลาจ่อม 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 ซ้อนเฮาไปใส่ ไฟกำลังอ่อน
ถามมึงเลยเอาเนี่ย
อันใด
หัวย่าง หัวย่างโควิด
อีหยัง
ปากดี ไอ้ย้อนย่านเจ้าของโดนก่อนน่ะ
ผู้ใดเป็นก่อนหมู่ล่ะ
อยู่นี่
เจ๋งไง เจ๋งไง
มีข่อย มีสามคนน่ะ รอดตายกันนี่
โอ้ย สร้างหอนถอนเป็นโรคท้องถิ่นแล้ว เสียนไปป้อนเขาลีนาก่อน ยากอัน
เนี่ย เอา เดี๋ยวค่อยมาเอา
เออ จังค่อยมาเอาก็ได้ ไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ สิเฮ็ดหยังก็ฮือพริกหนุ่มเนาะ ตำพริกหนุ่มโอ้ยเนาะ
บางทีกัน
ไปก่อนจ้ะ ครับ ป้อนเขาลีนา ขอบคุณหลายๆ
ป้อนหยังให้ลูกสาว
ฮะ
ป้อนหยัง
ปลาทอด <laughs> นั่นก็กินปลาบ่กินเนื้อ เอาปลาใส่ปากกะไข่ ว่าจะรถจะชนเด้อ <laughs> ข้ามถนน ตรงข้ามเพิ่นเป็นนั่นอพาร์ตเมนต์ ไอ้ตะคนบ้านเฮาล่ะ นี่เฮือนยายราตรีนะคะ แล้วคนบ้านเฮา อัน เฮาอยู่นี่เฮาก็บ่ได้ถือโต มี รปภ. อีหยังดอก มีแต่คนบ้านเฮา ไปใส่มาใส่กับฝากเฮือนเพิ่นเด้ เนาะ นี่ ทางพุ้นกับอพาร์ตเมนต์ทางพุ้น ทำกล้วยสุกกล้วยแก่ก็ไปเหน็บไปทางพุ้นล่ะ มีผู้ใดอยู่บ่เฮือนเนี่ย นัดบ่
ตาหนองตาหนอง
มีว่าห้องก็ได้
มาหนองอีหลี
นี่ตาหนองตลาดนัดเอาอัน พุ่นน่ะ คันอยู่ต่างประเทศก็สิมีแห้งมีแห้งเนี่ยมันอุ่นน่ะอยู่บ้านเฮาเฮ็ดแตกเฮ็ดแตนว่ามันค่ะ พระเจ้าปลาอันปลาเผาเผาอีเผาเราบ่นั่นน่ะ อันนี้บ่ทันเผา
ยัง คุณเผาแล้วเอาไม่เจ้ลงแน่เว้ย
เอามาเบิ่งดูเผาแล้วนั่น
เออเผามันเจ้ลงที่แรกว่าที่รถตู้มันจอดหน้าโรงงานเห็น
ติ
กูจอดอยู่มอง
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บโตกิโลพุ่นเด้อนี่คือกิโลกว่า
บ่
หืม
6 7 ขีด
7 ขีด
ที่ตำแก้วอ่ะ
เห็นออนซ่อนซื่อๆนี่ล่ะมาอันนี้เอา
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
อันเว้ากันนี่บ่แม่นอยู่กาฬสินธุ์ว่ามีร้อยเอ็ดอยู่บ้านเฮาลาดพร้าวเนาะ <laughs>
<laughs>
ทายให้อันอยู่อันซุ่มอยู่กรุงอันอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ เขาเบิ่ง พุ่นเพี้ยนเพี้ยน อันออนซ่อน ออนซ่อนอัน ไฟถ่าน เอาบักพริกอันเอื้อยเพิ่นสิตำอันอิหยังก่อ
ผมจะพูดมันห้องจะเห็น
แก้วแก้วป่นเพิ่นว่าอันเป็นตับอันย่างดีเนาะที่แรกว่าสิใส่กระทะขัว
หอมแดงนี่บอกมันอย่าง
ซุ่มนี่คือทวนทวนอยู่อ่ะที
เออขับรถผ่านหิงชวนไปจอดรถแล้วก็มา
เอาแนวมาย่าง
หอมแดงนี่
ไปน้องตลาดนัดมาได้อันสมประจำ
ตำแก้วตำปลาทูนี่เอามาย่างด้วยนี่
เออ
หอมแดงได้บอกมาย่างบอก
คนปลาทู
ฮะ
หอมแดงก็บอก
หอมแดง
หอมแดงกระเทียมมาย่างไปเดี๋ยวผมย่างให้
มีอยู่ เอาปลาหมูเจ้าย่างแล้วเหรอเตะ
แล้วดิ
พุ่นน่ะทางพุ่น
ไฟมันแห้ง
ไปมันแห้ง
ไปหอมแดงกระเทียมมาเดี๋ยวผมย่าง
ไปถ่ายคลิปเลยนี่
เออนั่นแหละเอากระเทียมก็หอมมามันต้องมีหอมกระเทียมหอม
นั่นล่ะ
เอาไม้เสียบมานำเนาะมันยังบ่ไหลเนาะ
เออนั่นแหละไม่เสียบไม่ลูกชิ้นนะ จำไปวาง
เว้า อยู่อันไปไสกับพ่อตะบ้านเฮา ข้อยไปอัน ไปเข้าห้องน้ำอยู่อังกฤษ พ่อแม่บ้าน เขาเว้ากับลูกข่อยภาษาละอีสานแหม ยายยายอยู่จังหวัดใดพะนะ ลูกข่อยก็เว้าตั้งลำลาวตลอดกับผัวเนาะล้างสมองเบิดแล้ว
ย่างกับปลาวะ
ผู้ใดก็ว่าอั่นเอาคือฟังลาวออก ฟังบ่ออกจั่งใดเฮาก็ภาษาอังกฤษบ่เป็น มาฟังนี่ก็เป็นผักเนาะค่ะเนาะอันนี้ต้น ดาบเทวดาเด้อค่ะ บางคนก็เอิ้น ต้นลิ้นมังกรเนาะ พี่ราตรีก็สิว่าดาบเทวดาพุ่นล่ะเพื่อเทวดาจั่งสิหลายมื้อนี้แฮ่งวันพระเนาะสิได้สวดมนต์ อันนี้ก็ใบย่านางค่ะ ใบใหญ่ใหญ่เฮ็ดอ้วรั่ว พี่ราตรีอันซื้อมาเนาะซื้ออันถุงมันมา20 บาทแต่4 ปีที่แล้วนี่ ก็แตกใบแตกเครือปลายไปทั่วแล้วค่ะ กินนำก็บ่ทันงามงามอ้วรั่วยองก็ง่ายพะนะ ยายเลาเอาอัน ไปยองเอาน้ำแล้วก็ต้มใบเตยหอมๆผสมกันว่าแก้โรคหัวใจ ลดความดัน เบาหวาน ว่าซั่นนะคะนะ ใบย่านางของพี่ราตรีนี่ ฝนตกพอรินๆเด้อเช้านี่ค่ะ อันสุดท้ายนี่ก็ขอขอบพระคุณนะคะ พี่ราตรีขอบพระคุณ FC พี่ราตรีนะคะ ที่เข้ามาชื่นชมเยี่ยมบ้านราตรีไลฟ์สไตล์เมียฝรั่งกรุงเทพฯเนาะค่ะนะ ขอให้สุขภาพพลามัยแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สวยสองสวยสวย 2,000 ปี ท่านใดที่ยังไม่ได้พันเพื่อนเนาะ ก็ขอให้ได้เร็วๆ ท่านใดได้แล้วก็ยังขาด 4,000 ชั่วโมงเนาะค่ะ ก็ขอให้ได้ 4,000 ชั่วโมงเร็วๆเด้อค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ เจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันพระเนาะ พี่ราตรีก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่มาฟังอันสาวอันโลโซเมียฝรั่งจ่ม <laughs> จ่มไปนะคะ ผู้เฒ่าเนาะ สายผัก สายผัก สายหญ้าเนาะค่ะเนาะ สว ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ